กลุ่มสยามสามัคคีนำโดยพลเอกสมเจตบุญถนอมประธานกลุ่มสยามสามัคคีได้แสดงความคิดเห็นว่าการกระทำที่รัฐบาลพยายามเสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญถือเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นการขัดต่อหลักการสำคัญในการปกครองประเทศตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยดังนั้นคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งให้รัฐสภาชะลอการลงมติวาระสามถือเป็นการยับยั้งการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่รัฐบาลพยายามทำทางพยายามทำนะคะทางกลุ่มภาคีเครือข่ายสยามสามัคคีจึงออกแถลงการณ์เพื่อแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจอย่างต่อเนื่องในการปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการปกป้องและสร้างความมั่นคงยั่งยืนในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและขอให้พรรคการเมืองนักการเมืองยุติการกระทำใดๆอันเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขณะเดียวกันมีการจัดเสวนาภายใต้หัวข้อคัดค้านล้มศาลรัฐธรรมนูญยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองจากกรณีที่กลุ่มคนเสื้อแดงนั้นออกมาเข้าชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดคนที่มีคำสั่งให้รอการลงมติวาระสามร่างรัฐธรรมนูญออกไปก่อนซึ่งทางกลุ่มสยามสามัคคีก็มองว่าเป็นการคุกคามศาลรัฐธรรมนูญและต้องการควบคุมการใช้อำนาจอธิปไตยไว้ภายใต้อาณัติของตนเองทั้งหมดโดยมีเป้าหมายเพื่อล้างผิดให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
พวกเราในนามภาคีเครือข่ายสยามสามัคคี ซึ่งประกอบด้วยองค์กรต่างๆภาคเอกชนนั้น ส่วนหนึ่งได้มายืนยันพร้อมอยู่ที่นี้ต่อหน้าท่าน ที่จะประกาศแถลงการณ์ เพื่อยืนยัน ให้รับประกันต่อท่านว่า พวกเราที่จะร่วมกันต่อสู้ที่จะคัดค้าน ควบคุมนักการเมืองชั่วร้ายนี้อย่างถึงที่สุด
นอกจากนี้กลุ่มสยามสามัคคียังยืนยันว่าประชาชนสามารถยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เลยไม่จำเป็นต้องผ่านสำนักงานอัยการสูงสุดและเชื่อมั่นว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้จะสามารถนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยได้ค่ะ